เกียร์ออโต้นะหน้านี้คือปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปแน่นอนสไลด์สบายๆเลย สิบสอง ที่นั่งนะครับผมไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยไปสะดวกไปรวดเร็วแน่นอนตอนนี้ สิบสอง ที่นั่งแล้วนะแต่ยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ได้อีกหนึ่งแถวเลยไมล์ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับผมชอบกลับกอไมล์ไปดูคนอื่นได้เลยเดี๋ยวเป็นให้สีเส้นก่อนออกตามมาตรฐานของเราเลยเอาไปแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอแต่ถ้าใครพร้อมตอนนี้เอาแบบไม่เก็บงานเลยเนี่ยมาคุยกันครับไม่มีปัญหาเพราะว่ารถเนี่ยซื้อสดมาไม่ได้บวกแวตมานะครับผมก็เรียกว่าซื้อของมาทุกคันนะตอนนี้สุดท้ายแล้วนะครับผมกับรถตู้เกียร์ออโต้นะหน้านี้คือปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปแน่นอนเป็นเครื่อง สามพัน ซีซี รถตู้สีขาวหายากนะสำหรับคอมมูเตอร์สีขาวแบบนี้นะครับผมที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยอย่างที่บอกไปนะครับผมเครื่อง สามพัน ซีซี ดี โฟร์ ดี ประตูสไลด์สบายๆเลย สิบสอง ที่นั่งนะครับผมไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยไปสะดวกไปรวดเร็วแน่นอนปี หนึ่งหกจุดหนึ่งเจ็ด เอาไปแค่ หกหกเก้า พอเบาะเนี่ยแปลกตานิดนึงนะผมว่าน่าเป็นเบาะมาเจตี้นะหรือไม่ก็เบาะรถตู้หน้ายาวตัวใหม่อะทีวีเน่าแล้วเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับผมรวมถึงวิทยุ Android ในการซัดให้เลยเบาะตัวหลังเนี่ยใหม่กิ๊บนะเหมือนเพิ่งใส่มาเลยนะตัวสีขาว ไม่ใช่เป็นรถร่วมมาก่อนไม่ใช่เป็นรถป้ายเหลืองมาก่อนไม่ใช่เป็นรถป้ายฟ้าใหญ่มาก่อนเป็นป้ายฟ้าเล็กแท้ๆจากโรงงานรถส่วนบุคคลนะครับผมไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนั้นแต่อย่างไรตอนนี้สิบสองที่นั่งแล้วนะแต่ยังเหลือพื้นที่ให้ใส่ได้อีกหนึ่งแถวเลยอ่าใครชอบใครอยากได้นั่งมากกว่าเดิมลุยกันไม่มีอะไรแตกไม่มีอะไรหักสำหรับไฟท้ายไฟหน้าไฟหลังสวยงามใสดีพร้อมนะครับผมตัวยางไม่ต้องคุยนะเดี๋ยวเป็นให้สีเส้นก่อนออกตามมาตรฐานของเราเลยหกหกเก้าขอเว้นสีไว้อย่างเดียวนะผมเก็บให้หมดเดี๋ยวไปดูภายใต้ส่วนของฝากระโปรงอะไรต่างๆก่อนดีกว่าว่าสวยขนาดไหนรอยอาร์ไปตามไปชมมาเลยว่าสวยจริงหรือเปล่าไปเลยครับเดี๋ยวเรื่อง body เรามาเริ่มที่ส่วนของฝาหน้ากันนะครับผมอ่าฝาหน้าเดิมๆนะครับผมไม่มีการแกะไขแก้งานใดๆเกิดขึ้น ดูซอกด้านในหน่อยสิโอเคเดิมๆนะครับผมอาร์คทุกอย่างเห็นชัดเจนรถสวยๆรถใสๆไม่มีการชนใดๆแน่นอนปีกปลายฝาไม่ต้องคุยนะฝาหน้าไม่แกะปีกปลายฝาไม่เคยไปทำสีมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับผมรถไม่มีการชนใดๆมาก่อนนะครับ ฝาเดิมจากโรงงานฝาแท้จากโรงงานรอยอาร์คทุกอย่างเห็นครบชัดเจน ตา TOYOTA เห็นชัดๆใสๆนะครับ รถสวยๆวันนี้มีมาให้ท่านได้ชมอีกแล้วอ่าสติกเกอร์ทุกอย่างเห็นครบ หมดทุกจุดเป็นของ TOYOTA นะครับไม่ใช่ฝาไต้หวันไม่ใช่ฝาเบิกนะครับผมหัวน็อตด้านซ้ายก็เช่นเดียวกันด้านคนนั่งนะครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีการไขซอกด้านในเดิมๆเลยโอเคทุกสัดส่วนนะครับ mark ทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่มีการหายไปไหน ตัวรถ ไม่เคยชนจากทางด้านหน้ามาก่อนแน่นอนนะครับผมลักษณะแบบนี้นี่แผงจิ้งหรีดทุกอย่างสวยๆงามๆรอนทุกอย่างอยู่ครบหมดอาทุกอย่างเห็นชัดนะครับ รถสวยๆรถใสๆ ไม่เคยชนอ่านี่ดูอึ๊บนี่มาเล็กๆตรงนี้ยังเห็นชัดเจนเลยนะครับผมมาทุกอย่างเห็นชัดๆเลยนะครับแก้มด้านในก็ไม่เคยไขเช่นเดียวกันนะครับผมประตูเดิมอาร์คเห็นชัดเจนนะครับผมอาร์คเห็นชัดๆครบๆทุกสัดส่วนนะครับผมประตูแท้แน่นอนนี่ทุกอย่างสวยๆใสๆ ข้างประตูทุกอย่างยาประตูนะครับผมเดิมๆไม่มีการแก้งานไม่มีการชนเอาประตูมาเปลี่ยนหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ประตูที่ออกมาจากป้ายแดงเลยยังอยู่ที่ตัวรถนะครับผมไม่มีการชนอะไรมาก่อนทั้งหนักและเบานะครับผมอาทุกอย่างเห็นชัดเจนอ่ะมาดูซอกนี้หน่อยนี่มาทุกอย่างเห็นชัดๆนะครับผมมาทุกอย่างเห็นครบๆจริงๆดูตรงนั้นแล้วแม่งดูข้างในแล้วแหละแต่เรายินดีโชว์นะครับผมรถวันแรกเข้ามา โชว์กันไปเลยนะครับผมว่ารถต้องไม่มีการพลิก ตะแคงคว่ำ น้ำท่วมอะไรมาก่อนนะครับผมแบบนั้นเราไม่ได้เล่นนะกับตัวนี้นะครับผมคอมมูเตอร์เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ผมขายหมดแล้วนะคอมมูเตอร์อ่ะเลยต้องซื้อเข้ามานะครับผมคันนี้นะครับผมแล้วเป็นหน้าหนาวแล้วนะผมราคาแบบเล้าหรือราคาเร่งด่วนนะครับผมเอาไปแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับสะดวกนั่งสบายนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะใหม่ๆเลยนะเบาะน่าจะเป็นของมาจตี้นะใครรู้ก็บอกผมมาทีนะครับผมแถวรวมแล้วได้นั่งทั้งหมดได้สิบสองคนนะครับผมสำหรับคันนี้โอเคนะครับผมฝาต้องมีการไขทั้งซ้ายและขวาเลยบาร์เดิมๆจากโรงงานไม่มีการแก้งานนะผมอาร์คเห็นชัดเจนทุกเม็ดนะครับ รถแบบนี้มีไหมท่านจับให้ท่านจองแล้วที่ซูเปอร์พีรถมือสองถ้าชอบแล้วดูอีกด้านหนึ่งก่อนแล้วก็เบอร์เดิมเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ดครับ ผมผมซูพีครับรับสายอีกทั่วความนะครับผมกับทุกช่องทางเลยที่ซูพีรถมือสองนะครับผมชอบทางไหนไปชมทางนั้นได้นะครับผมมีรถเข้ามาใหม่ให้ดูเรื่อยๆอย่างแน่นอนหน้าจอนะครับใครชอบใจก็ add มาได้เลยนะจะขอรูปเพิ่มเติมขอ location มาชมรถจะส่ง location ให้เราไปชมรถเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้นะแก้มในก็เช่นกันไม่มีการไข รวมถึงประตูเนี่ยก็เป็นประตูแท้ประตูเดิมจากโรงงานนะครับผมยาทุกอย่างเห็นชัดเจนนะครับผมมากทุกอย่างเห็นชัดครบนะครับ รถสวยๆรถใสๆนะครับผมในราคาแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอได้เดิมๆนะครับผมได้คมๆนะครับ ได้รถที่ไม่มีการแก้งานได้รถตู้เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก นะครับผม ราคานี้นะหน้าหนาวแล้วด้วยนะเอาไปเทียบกันก่อนได้เลยนะครับ อ้าว จัดไปใครมองหาไว้เที่ยวหน้าหนาวนะครับผมของเหลวจากระบบผมดูแลให้นี่จัดให้เลยเป็นโปรโมชั่นนะครับผมรวมถึงยางสี่เส้นผมก็ให้เช่นเดียวกันนะมันนี่โอเค มาให้ลูกค้าดูซะดีๆนะครับผมกับความเดิมของเขา นะครับผมประตูสไลด์ ประตูบานไหน ก็ต้องเดิม อาทุกอย่างเห็นชัดเจนนะครับ รถสวยๆไม่มีการย้อมแมวนะครับ จัดไปนะหกหกเก้าตามที่บอกไปได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมราคานี้ ไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับราคาเป็นราคาโปรโมชั่นให้เที่ยวก่อนปีใหม่นะครับผมของเหลวเต็มระบบรวมถึงยางสี่เส้นก่อนออก ผมจัดการดูแลให้นะครับจัดไปเอาไปเที่ยวอย่างเดียวเลยนะครับเอาไปเที่ยวปีใหม่กันเบาะสวยงามสาม หก เก้าและหน้าอีกสามเป็นสิบสองที่นั่ง ถ้าถามผมนะด้านหลังสุดตรงเนี้ยยังสามารถเพิ่มอีกแถวนึงได้ซ้ำไปอ่า อันนี้ใครจะมองหาไปเพิ่มแถวอีกก็โอเคนะหรือจะเอาไว้วางของก็ โอโถงดีเดี๋ยวผมพาไปขับกันดีกว่าว่าเจ้า Toyota Commuter ที่เพิ่งซื้อเข้ามาวันนี้มันจะขับดีขนาดไหนนะรถนะครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆเลยคันที่แล้วไปแล้วนะเป็นคันสุดท้ายนะครับผมที่อยู่ในร้านเพิ่งซื้อมาเมื่อวานเลยนะครับผมเอาราคาแบบว่า เราๆไปเลยแล้วกันนะหกแสนหกหมื่นเก้าพันบาทปีใหม่นี้นะครับมีเราไปเที่ยวกันหรือยังสำหรับรถตู้คันที่ใส่เบาะมาให้นั้นนั่นเป็นเบาะของตัวพวกมาเจตี้หรือคอมพิวเตอร์หน้ายาวจะไฮเอกหน้ายาวตัวใหม่อ่ะผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเป็นเบาะแบบใหม่ๆเลยนุ่มๆเลยเลขไมล์ไม่มีกลับไม่มีกอนะครับไมล์ที่ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับผมชอบกลับกอไมล์ไปดูคนอื่นได้เลยตู้วิ่งน้อยกว่านี้ก็ก็ถือว่าแปลกนะคันนี้ไม่เคยไปป้ายฟ้าใหญ่มาก่อนไม่เคยเป็นป้ายเหลืองมาก่อนหรือรถวิ่งร่วมอะไรพวกนี้ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับผมก็เอาไปใช้ก็สบายใจได้เลยนะครับผมเจ้าของดูแลถึงเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานนะครับผมเป็นรถส่วนบุคคลใช้งานเองที่บ้านนั่นเองหน้าใหม่แล้วหน้ากันดั้มเรือนไม้ดำก็คือโฉมสุดท้ายแล้วแหละของตัวคอมพิวเตอร์ตัวนี้โฉมสุดท้ายแล้วเขาจะมีไปยันถึงปีเอ่อสองพันสิบแปด สิบเก้าคอนโซลคอนโซลต่างๆก็ดูดีอ่า รถใช้งานรักษาดีนะผมแต่เดี๋ยวผมไปบูรณะเพิ่มให้อย่างที่บอกก็คือจะทำวีเล็กๆให้นะครับผมเรื่องอ่ะเดี๋ยวทำพักเท้าให้ทำทีวีให้ทำวิทยุให้นะครับผมอ่ะหรือถ้าใครใจร้อนนะก็มาก่อนเลยเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่มาตรฐาน basic แล้วเนี่ย ยางสี่เส้นผมดูแลให้อ่าของเหลวเต็มระบบก่อนออกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายผมจัดการให้เหมือนเดิมเขาบอกว่าทัศนวิสัยอะไรพวกเนี้ย ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมสำหรับรถ ตู้นะเพราะว่ามันจะสูงกว่ารถเก๋งเนาะสูงกว่ากระบะด้วยซ้ำไป แล้วก็หน้ามันสั้นเนาะทำให้ การเลี้ยวการอะไรเงี้ย ทางด้านหน้าเนี่ยง่าย แต่ก็ต้องเผื่อหลังนิดนึงสำหรับคนที่เคยขับครั้งแรก แต่ไม่นานครับแป๊บเดียวก็จะชินกับมันนะครับ ขึ้นรถคันเดียวเนี่ยขึ้นได้สามครอบครัวเลยสิบสองคนสิบเอ็ดคน เวลาจะไปเที่ยวเนาะสบายๆเลย Honda Jazz ไปสามคันอะไรอย่างเงี้ยมันก็โห เพราะว่าคันละคันละสี่คนเนาะสี่สามมันก็สิบสองเนาะสู้อย่างนี้ไปคันเดียวเลยนะครับผมขึ้นลงสะดวกด้วยนะครับผมเป็นประตูสไลด์ เป็นแบบว่าที่นั่งใหญ่ๆนะครับ นั่งสบายผลัดกันขับได้เลยอ่ะสามครอบครัวก็ผลัดกันขับคันเดียวได้วิ่งใกล้วิ่งไกลสบายมากๆแต่ผมพาไปชมรอบคันกันนะครับผมกับ คอมมูเตอร์นะปีสองพันสิบหกต่อสองพันสิบเจ็ดเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้เอาไปแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอ แต่ถ้าใครพร้อมตอนเนี้ยเอาแบบไม่เก็บงานเลยเนี่ยมาคุยกันครับไม่มีปัญหาเพราะว่ารถเนี่ยซื้อสดมาไม่ได้บวกแวตมานะครับผมก็เรียกว่าซื้อเจ้าของมาทุกคันนะตอนนี้เบอร์เดิมเลยศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้าหกสามเจ็ดเจ็ดปอมซุปพีครับเราใส่ทุกข้อความกับหน้าจอเลยดีกว่า add มานะใครจะขอรูปเพิ่มเติมขอ location มาชมรถให้เราไปส่งรถที่บ้านจัดไฟหน้าบ้านผมทำให้ทั้งสิ้นทุกช่องทางนะครับที่ซื้อพีรถมือสองชอบใจทางไหนไปติดตามเราทางนั้นนะครับผมรถใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมผมยังไม่รีบเลิกทำอาชีพนี้แน่นอนนะครับไปดูรอบคันกันดีกว่านะครับว่ารถที่ขึ้นเข้ามาวันแรกเนี่ย มันจะสวยขนาดไหนแต่คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเหลือคันสุดท้ายแล้วนะกับคอมพิวเตอร์เกียร์ออโต้ตามไปชมกันเลยครับ